โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือนมีนาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ฝึกที่จะเข้าไปสู่ความเงียบสนิท ให้สติปัญญาของลูกนั้นคงอยู่กับพ่อ แล้วท่านต่อมาก็จะให้กระแสพลังสกาดกับลูกๆที่จะทำให้ลูกๆนั้นปราศจากร่าง คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ การมองเห็นอะไรที่ลูกมีเมื่อลูกได้รับ ดวงตาที่สามแห่งความรู้ คำตอบ ลูกมีนิมิตหรือการมองเห็นบทบาทชนิดที่ลูกได้เล่นจากตอนต้นของยุคทองถึงตอนจบของยุคเหล็ก ลูกรู้จักโลกทั้งหมด จากตอนต้นถึงตอนจบ การรู้หมายถึงการมี นิมิตหรือการมองเห็น ลูกเดี๋ยวนี้ได้เข้าใจว่า ลูกเคยเป็นเทพพร้อมด้วยคุณธรรมที่สูงส่ง ลูกนั้นเดี๋ยวนี้ได้มาเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติปีศาจ และลูกนั้น ก็กำลังจะมาเป็นเทพอีกครั้งหนึ่งด้วยคุณธรรมที่สูงส่ง ลูกเดี๋ยวนี้จะไปสู่โลกใหม่ ไปสู่บ้านใหม่ของลูก สาระของคุณธรรม จุดแรก ให้สะสางบัญชีกรรมของลูกทั้งหมด และเตรียมตัวลูกเองที่จะกลับไปสู่โลกแห่งความเงียบ จงทำดวงญาณให้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ด้วยพลังของการจดจำ จุดที่สอง ให้ใส่ความรู้จากมหาสมุทรของความรู้นี้เข้าไปสู่การปฏิบัติ ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้แล้วทำการตัดสินใจให้กับตัวลูกเอง เพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงส่งในชีวิต การหลุดพ้นของลูกให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นได้รับการหลุดพ้น จากอิทธิพลต่างๆของแรงดึงดูดต่างๆโดยการมีชีวิตอยู่กับพ่อและมาเป็นเหมือนกับท่าน ที่ไหนมีการจดจำพ่อนั่นก็คือ ที่ไหนมีการเป็นเพื่อนของท่าน สำนึกล่างไม่สามารถเกิดขึ้นได้ผู้ที่อยู่ด้วยหรือใกล้ชิดกับพ่อ จะอยู่ห่างไกล จากกระแส ของโลกที่ชั่วร้ายหรือมีกิเลส นั่นก็คือจากอิทธิพลของแรงดึงดูดต่างๆ ผู้ที่อยู่กับพ่อ จะมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมพ่อโดยการอยู่กับท่าน ดังเช่นที่พ่อนั้นคือผู้ที่อยู่สูงสุดของที่สูง ในหนทางเดียวกัน ลูกสเตตหรือสภาพของลูกก็ยังจะมาสูงสุด และ ไม่มีอะไรเบื้องล่างต่อมาสามารถมีอิทธิพลกับพวกเขาได้ ในเหตุการณ์ต่างๆคติพจน์ในวันนี้ เมื่อจิตใจและสติปัญญาของลูกอยู่ภายใต้การควบคุมของลูก มันจะง่ายดายสำหรับลูกๆที่จะกลับมาปราศจากร่างได้ อัจฉะโอมชานติ